นะครับเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ตอนนี้ในต่างประเทศเขาแบ่งการฉีดนะฮะ วัคซีนแต่ละชนิดนะครับเหมาะกับคนในวัยไหนเขาก็จะทยอยฉีดในวัยนั้นนะครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่าวัคซีนโควิด -19 ยังมีผลข้างเคียง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลิ่มเลือดอุดตันไม่ว่าจะเป็นอัมพาตครึ่งซีกที่กำลังเกิดขึ้นหลังจากมีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไป สถานการณ์ในประเทศไทยเริ่มดีขึ้นแต่อัตราการตายนั้นเพิ่มสูงขึ้นนะโดยภาพรวมตอนนี้ก็มีการจับตา แล้วก็ทราบแล้วว่าคนที่ปล่อยข่าวว่าสายพันธุ์อินเดียที่เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทยนั้นเป็นนักการเมืองท้องถิ่น ซึ่งข้อเท็จจริงแล้วในประเทศไทยยังไม่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์จากอินเดียนะครับเข้ามายังประเทศไทย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะ หนีไม่พ้นเรื่องราวสถานการณ์โควิด -19 ในอินเดียอย่างหนักอยู่นะครับสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ส่วนในประเทศอื่นๆก็มีแนวคิดแปลกๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะการจะไม่ฉีดวัคซีนเพื่อสู้กับโควิด -19 ในบราซิลประเทศอันดับ 3 ของโลกที่ติดเชื้อโควิด -19 เจอปัญหาขาดแคลนวัคซีนโควิด -19 นะครับต้องระงับการฉีดเข็มที่ 2 ทันทีนะครับปัญหาการขาดแคลนโควิด -19 บีบ ให้เมืองใหญ่หลายแห่งของบราซิลต้องระงับการฉีดโควิด -19 นะครับโดสที่ 2 จากการเปิดเผยของเจ้าที่รายงานข่าวของสื่อมวลชนเหตุหยุดชะงัก ล่าสุดโครงการควบคุมคุ้มกันแก่ประชาชน <coughs> ซึ่งท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ที่ กำลังเลวร้าย นะครับซึ่งปรากฏว่าในเมืองที่มีประชากร 6.7 ล้านคนแห่งนี้กลับเดินทางมาฉีด วัคซีนเข็มที่ 2 แต่เฉพาะผู้สูงอายุวัย 70 ปีเท่านั้น ส่วนคนอายุ 60 ปี ในนั้นก็รวมถึงเจ้าที่สาธารณสุขตามตารางฉีดของเมือง พวกเขาอาจจะต้องรอนานไปถึงนะครับ 12 วัน จากคำแนะนำการฉีดวัคซีนห่างกันไม่เกิน 28 วัน นะครับสำหรับบราซิลที่กำลังมีปัญหา นะครับในขณะที่เดนมาร์ก เป็นชาติแรกของโลกนะครับที่ประกาศไม่ใช้ วัคซีนโควิดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันกังวลลิ่มเลือดอุดตัน นะครับเดนมาร์กได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการฮะกลายเป็นประเทศแรกของโลก ที่ปรากฏว่ายกเลิกการใช้วัคซีนของ Johnson & Johnson นะครับที่จะฉีดให้กับประชาชนท่ามกลางความกังวลมีความเป็นไปได้ที่จะเชื่อมโยงกับเคสอาการสาหัสสภาวะลิ่มเลือดอุดตันแม้เกิดขึ้นน้อยก็ตาม การเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังจากเดือนที่แล้วเดนมาร์กเพิ่งประกาศหยุดใช้วัคซีนโควิด -19 ของเอสตราเซเนกาสืบเนื่องจากความกังวลแบบเดียวกันนะครับกระทรวงสาธารณสุขของเดนมาร์กระบุในถ้อยแถลงว่า พบประโยชน์จากการใช้โควิด -19 Johnson & Johnson ไม่ได้มีมากกว่าความเสี่ยงเป็นไปได้ที่จะเกิดอาการไม่พึงประสงค์ในบรรดาผู้ที่ รับการฉีดวัคซีน นะครับในขณะที่นายกรัฐมนตรีนะครับของออสเตรเลีย โอดนะครับเป็นไปได้ยาก ที่จะสั่งจำคุกนะครับชาวออสซี่แหกกฎห้ามเดินทางออกจากอินเดีย นะครับนายกรัฐมนตรีสกอตต์มอริสันนะครับแห่งออสเตรเลีย นะครับบอกว่ามีความเป็นไปได้น้อยที่พลเมืองออสซี่ถูกจำคุก 5 ปีและปรับเงิน 66,000 ดอลลาร์นะครับออสเตรเลีย นะครับจากการฝ่าฝืนกฎข้อห้ามจากอินเดียกลับเข้าประเทศภายในเวลา 14 วันท่ามกลางกระแสการกดดันรัฐบาลให้ยกเลิกกฎเหล็กดังกล่าวเสียนะครับสัปดาห์ที่แล้วออสเตรเลียนะครับได้มีการสั่งแบนผู้เดินทางจากอินเดียไม่เว้นแม้แต่พลเมืองของตัวเองไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมสืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด -19 ในอินเดียนะฮะกำลังแพร่ระบาดถึงขั้นวิกฤตและมีผู้ติดเชื้อเพิ่มวันละหลายแสนคนขณะเดียวกันยังขู่พลเมืองที่ฝ่าฝืน สั่งว่าจะโดนนะโทษปรับและทำการจำคุกนะครับเขาบอกว่าผมไม่คิดว่า มันไม่เป็นธรรมมากนักหากเราเสนอให้มีการใช้บทลงโทษที่รุนแรงไม่ว่าจะ ที่ใดก็ตามแต่อย่างน้อยก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะยับยั้งไม่ให้ใครนำไวรัสกลับเข้ามา บอริส จอห์นสันมอริสันนะครับได้ให้สัมภาษณ์ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 ของออสเตรเลีย เหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นในเม็กซิโกนะครับปรากฏว่า เกิดพังถล่มนะครับตอนนี้โครงสร้างรถไฟฟ้าถล่มลงมาแล้วก็มีคนเสียชีวิตอย่างน้อย 20 ศพนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกหลายสิบราย เกิดนะครับอุบัติเหตุโครงสร้างรถไฟฟ้าถล่มในกรุงเม็กซิโกนะครับล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า 20 คน นะครับรวมถึงเด็กๆและผู้ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลอีก 49 ราย สถานีโทรทัศน์นะท้องถิ่นได้เผยแพร่กล้องวงจรปิดนะครับภาพ นาทีโครงสร้างของรถไฟสาย 12 หักสะบั้น ทำให้ขบวนรถไฟและเศษแท่งคอนกรีตนะครับร่วงลงมาทับรถยนต์ที่อยู่เบื้องล่างรวมถึงเหตุการณ์ขณะที่กู้ภัยและเจ้าที่ดับเพลิงกำลังระดมค้นหาผู้รอดชีวิตเบื้องต้นสำนักงานการจัดการความเสี่ยงนะครับป้องกัน พลเรือนแห่งกรุงเม็กซิโกรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วจำนวน 13 รายและมีผู้รับบาดเจ็บ จากที่เกิดเหตุอีกจำนวน 70 คนทว่าล่าสุดมีการอัปเดตตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อย 20 ราย นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกานะฮะก็เตรียมจะอนุมัติวัคซีนของไฟเซอร์กับเด็กอายุ 12-15 ปี สำนักงานอาหารและยานะครับของสหรัฐอเมริกานะครับเตรียมอนุมัติใช้วัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์อิงค์และ BioNTech นะครับ พันธมิตรชาติเยอรมนีสำหรับ ผู้เยาว์อายุระหว่าง 12-15 ปีในสัปดาห์หน้าตามรายงานของนิวยอร์กนะครับ ชาม อ้างคำบอกเล่าจากเจ้าที่ของรัฐบาลกลางที่ทราบเกี่ยวกับแผนของสำนักงานนะซึ่งกำลังเกิดขึ้น ในขณะที่ รัฐมนตรีฟิลิปปินส์ Twitter คำหยาบไล่ เรือจีนนะครับพ้นแม่น้ำพิพาททะเลจีนใต้ นะครับ ทีโอโดโร ร็อกซินนะฮะรัฐมนตรีต่างประเทศของฟิลิปปินส์นะครับทวิตข้อความคำหยาบคายขับไล่เรือจีนออกไปพ้นจากบริเวณน่านน้ำนะครับที่เป็นข้อพิพาทนะครับนับเป็นสงครามน้ำลายครั้งล่าสุด ระหว่างมะนิลากับปักกิ่งนะครับที่ ในประเด็นทะเลจีนใต้นะฮะหลังจากประเด็นนี้เนี่ย ปรากฏว่าศาลโลกพิพากษาว่าพื้นที่บริเวณหมู่เกาะสแปรตลีนะครับซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทซึ่งจีนเข้าทำการครอบครองนะครับเพราะพบแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ นะครับว่าเป็นพื้นที่ของฟิลิปปินส์สหรัฐมีการบีบทุกวิถีทางที่จะให้ฟิลิปปินส์กดดัน นะครับจีน นะครับในพื้นที่ดังกล่าว ในส่วนของโรดริโก ดูเตอร์เต้นะครับก็ทำการฉีดวัคซีนเข็มแรกของชิโนฟาร์ม นะครับประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตอร์เต้นะครับแห่งฟิลิปปินส์นะครับเข้ารับการฉีดวัคซีนของชิโนฟาร์มเข็มแรกนะครับโดยหวังกระตุ้นให้พลเมืองฟิลิปปินส์ยังคงลังเลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน ฉีดกันให้มากที่สุดเพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดโควิด -19 เขาบอกว่าเขารู้สึกดี และรอวันที่จะฉีดวัคซีนมานานมาก นะครับแม้วัคซีนของชิโนฟาร์มจะอยู่ระหว่างการอนุมัติการใช้งานในฟิลิปปินส์นะครับและองค์การอาหารและยาให้การอนุมัตินะครับเป็นแบบพิเศษสำหรับชิโนฟาร์มจำนวน 10,000 โดสนะครับ ที่สั่งโดยหน่วยอารักขาของประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ออกประกาศหลายครั้งนะครับต้องการฉีดวัคซีนที่ผลิตโดยจีนหรือรัสเซียมากกว่าตะวันตกโครงการฉีด วัคซีนในฟิลิปปินส์เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมจนถึงตอนนี้มีการแจกจ่ายวัคซีนไปแล้วประมาณ 1.9 ล้านโดสส่วนใหญ่เป็นวัคซีนของชิโนแวค นะครับรัฐบาลตั้งเป้าจะฉีดครอบคลุมประชากรทั้งหมด 70 ล้านคนจากทั้งหมด 108 ล้านคนนะครับภายในปีนี้เพื่อเป็นการ เกิดภาวะคุ้มกันหมู่นะครับซึ่งจะนำไปสู่การเปิดระบบทางเศรษฐกิจอย่างปลอดภัย นะครับซึ่งต้องยอมรับนะครับเรื่องของ ทะเลจีนใต้เนี่ย ก็ประธานาธิบดีเขาก็ไม่ตอบอะไรเรื่องนี้มีแต่รัฐมนตรีต่างประเทศมีการเคลื่อนไหวโควิด -19 ตอนนี้กำลังระบาดนะการขายวัคซีน เป็นธุรกิจที่กำลังร่ำรวยมหาศาล ผู้ว่าฟลอริดาอาจหาญยกข้อจำกัด นะฮะสกัดโควิด -19 ทั้งหมดเชื่อมั่นในวัคซีน นะครับผู้ว่าการรัฐนะฟลอริดานะครับยกเลิกข้อจำกัด นะครับสกัดโควิด -19 ทั้งหมดในสหรัฐแห่งนี้นะครับ อ้างประสิทธิภาพเข้าถึงวัคซีนการเคลื่อนไหวเรียกร้องเสียงวิจารณ์จากเหล่า นายกเทศมนตรีจากเดโมแครตนะครับ ได้มีการลงนามกฎหมายฉบับหนึ่งยกเลิกนะครับคำสั่งฉุกเฉินท้องถิ่นที่กำหนดต่างๆเนื่องจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา จากนั้นก็มีการลงนามคำสั่งฉบับหนึ่งอุดช่องโหว่ระหว่างปัจจุบันจนถึงตอนนี้ นะครับจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนะครับของสหรัฐอเมริกาพบว่าจนถึงขณะนี้มีประชากร 9 ล้านคนและประชากรทั้งหมด 23 ล้านคนในฟลอริดารับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 1 โดสณตอนนี้ชัดเจนว่ายังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนไม่ได้มีการขาดแคลนอุปทานหรือวัคซีนไม่เพียงพอแต่อย่างใด นะครับวัคซีนพร้อมจะให้ประชากร ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป โดยไม่จำกัด พิสูจน์ถิ่นที่อยู่หลังจากก่อนหน้านั้นตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมารัฐบังคับให้ต้องแสดงเอกสารดังกล่าวรับมือกับอุปสงค์ระดับสูงในเบื้องต้น นะครับซึ่งปรากฏว่ารัฐนายกเทศมนตรีเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับตำหนิเตซานดริสนะครับว่าวางแผนทะเยอทะยานทางการเมืองของตนเองอยู่เหนือนโยบายของสาธารณสุข มันไม่ใช่เป็นการปกป้องชาวฟลอริดานี่มันเป็นเรื่องของการเมืองและไม่ใช่ในสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับซึ่งมีการตอบโต้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับรวมถึงนายกเทศมนตรีของไมอามี่ที่มีประชากรมากที่สุดของรัฐฟลอริดาด้วย บิลเกตฮะก็เกิดเหตุช็อกเกิดขึ้นฮะ ทางภรรยาที่อยู่กินกันมา 27 ปีฮะ ซึ่งประกาศขอหย่านะครับ ในช่วง ครบรอบ 2 ปี นะครับบิลเกตผู้ก่อตั้ง Microsoft และภรรยาเมริดาประกาศนะครับกำลังจะทำการหย่าร้างกัน หลังแต่งงานอยู่ด้วยกันมา 27 ปี นับเป็นอภิมหาเศรษฐีคนที่ 2 ในรอบ 2 ปี ที่แยกคู่สมรสกัน นะครับหนึ่งในภรรยาคู่ภรรยาสามีที่ร่ำรวยที่สุด ประมาณการว่ามีทรัพย์สินราวประมาณ 130,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือ 4 ล้านล้าน นะครับ ประกาศข่าวการหย่าร้างถ้อยแถลงทาง Twitter นะครับหลังไตร่ตรองอย่างรอบคอบในความสัมพันธ์ของเราเราตัดสินใจยุติชีวิตสมรสของเรานะครับถ้อยแถลงระบุว่าทั้งสองยังคงทำงานร่วมกันในมูลนิธิ Bill and Melinda Gates นะครับ องค์กรการกุศลใหญ่ที่สนับสนุนโครงการนานาชาติไปทั่วโลกนะครับทั้งในด้านสาธารณสุขความเท่าเทียมทางเพศและการศึกษาและปัญหาอื่นๆนะครับและเขาบอกว่าเราจะเลี้ยงดูลูกๆที่น่าทึ่ง3คนจนโต และสร้างมูลนิธิที่ทำงานทั่วโลกให้ทุกคนมีชีวิตมีสุขภาพนะครับ มีสุขภาพที่ดีเราขอพื้นที่และความเป็นส่วนตัวของครอบครัวระหว่างที่เราจะแสวงหาชีวิตใหม่ โพสต์ของทั้งสองเผยแพร่ทาง Twitter นะฮะซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเริ่มมีบางมลรัฐของสหรัฐอเมริกาก็คิดแปลกๆที่เลิกทำการฉีดวัคซีนโควิด -19 เพราะว่าความเดือดร้อนเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับก็คงจะทำให้สหรัฐอเมริกากลับมามีปัญหาอีกรอบหนึ่งสำหรับสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกสหรัฐอเมริกายังคงอยู่ในอันดับต้นๆนะครับ สำหรับการแพร่ระบาดโควิด -19 และมีคนเสียชีวิตมากที่สุดในโลกกว่า 500,000 คนมากกว่าสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยซ้ำไป นะครับโดยภาพรวม ขณะนี้ในเชิงงานวิเคราะห์สถานการณ์โควิด -19 นะครับในอินเดียนะครับยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างหนักนะครับสถานทูตไทยในอินเดียได้มีการประกาศเตือนประชาชนนะครับคนไทยที่อยู่ในอินเดียให้เดินทางออกจากประเทศอินเดียให้เร็วที่สุด นะครับโดยทางสถานทูตและทางการไทยนั้นจะทำการจัดส่งเครื่องบินไปรับและเดินทางกลับมายังประเทศไทย ที่ผ่านมาปรากฏว่ามีคนไทยที่อยู่ในอินเดียมีเพียง 4 คนเท่านั้นนะครับเดินทางกลับมายังประเทศไทย ซึ่งเป็นเจ้าที่สถานทูตที่ติดโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียนะครับเข้ามาอยู่ยังประเทศไทยนะครับแล้วก็ผู้ที่เสี่ยง ติดโควิด -19 อีก1รายอยู่สถานทูตเช่นกันของอินเดียเดินทางกลับมายังประเทศไทย หลังจากนั้นก็ยังไม่มีการเดินทางกลับมาแต่อย่างใด ซึ่งคนที่ป่วยเนี่ยก็เข้าทำการรักษาอย่างเต็มรูปแบบสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยเริ่มดีขึ้นสำหรับการติดเชื้อ เริ่มน้อยลงจากเดิม 2,800 ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 1,700 โดยภาพรวมก็เริ่มดีขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเหตุการณ์ใน บางมลรัฐของสหรัฐอเมริกาคงจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอนนะครับเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ตอนนี้ในต่างประเทศเขาแบ่งการฉีดนะฮะ วัคซีนแต่ละชนิดนะครับเหมาะกับคนในวัยไหนเขาก็จะทยอยฉีดในวัยนั้นนะครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่าวัคซีนโควิด -19 ยังมีผลข้างเคียง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลิ่มเลือดอุดตันไม่ว่าจะเป็นอัมพาตครึ่งซีกที่กำลังเกิดขึ้นหลังจากมีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไป สถานการณ์ในประเทศไทยเริ่มดีขึ้นแต่อัตราการตายนั้นเพิ่มสูงขึ้นนะโดยภาพรวมตอนนี้ก็มีการจับตา แล้วก็ทราบแล้วว่าคนที่ปล่อยข่าวว่าสายพันธุ์อินเดียที่เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทยนั้นเป็นนักการเมืองท้องถิ่น ซึ่งข้อเท็จจริงแล้วในประเทศไทยยังไม่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์จากอินเดียนะครับเข้ามายังประเทศไทยแต่มีในมาเลเซียแต่ ในมาเลเซียทั้งมีทั้งสายพันธุ์อินเดียสายพันธุ์อังกฤษและก็สายพันธุ์แอฟริกา สายพันธุ์อังกฤษที่เข้ามาแพร่ระบาดของไทยเนี่ยมาทางเขมร นะครับแล้วก็เข้ามายังประเทศไทยเพราะมีคนไปเที่ยวฝั่งเขมรและกลับมา ก็ติดโควิด -19 นะครับตอนนี้ก็เลยทำให้ในประเทศไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครแต่ภาพรวมนะครับกรุงเทพมหานครกับปริมณฑลจึงเป็นเป้าหมายในการควบคุมโรคเป็นอันดับหนึ่ง นะครับการยกระดับขึ้นมาของรัฐบาลรวมควบคู่กับการเยียวยาจึงเป็นทางออกที่ถูกดำเนินการในช่วงระหว่างนี้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สำหรับเราทุกคนก็ผ่านความยากลำบากกันมาหลายรอบนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ถือว่าหนักที่สุดเท่าที่เราเคยเจอกันมา แต่ก็ทำให้ผมได้เห็นถึงพลังแล้วก็ความร่วมมือร่วมใจของทั้งคุณหมอพยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะครับ ที่ทุ่มเททำเพื่อคนไข้ของเราเพื่อให้ เราผ่านพ้นวิกฤตของการระบาดครั้งนี้ไปได้
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความท กข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่ จะปวดร้าวสักเพียงไหน จะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้
พวกเราที่เป็นหมอเป็นพยาบาล เป็นเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล พวกเราเนี่ยทำงานกันเหนื่อย นะครับทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับ แล้วก็เสี่ยงต่อการที่ตัวเองจะติดโรคเสี่ยงต่อการที่จะเอาโรคโควิดตัวนี้กลับไปให้ในคนในครอบครัว แต่ผมก็ยังภูมิใจนะที่เห็นว่าพวกเราเนี่ย ยังทำงานอย่างเต็มที่ไม่ย่อท้อนะครับทำให้ทั้งหมดเนี่ยจะบ่งบอกว่าพวกเราเนี่ยคือใคร พวกเราในตระหนักในหน้าที่ของเราอย่างไร หน้าที่ที่ดูแลรักษาคนไข้ของเรา ไม่ว่าจะเป็นโควิด หรือไม่เป็นโควิด เราก็จะทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ต่อไป
ตอนนี้ก็ หมอส่วนหนึ่งพนักงานอีกส่วนหนึ่ง ก็ติดโรค สิ่งหนึ่งที่เรา จะต้อง รับรู้ การติดโรคของเรานั้นเนี่ยติดมาจากช่วยผู้อื่น เกิดมา เป็นบุคลากรสาธารณสุข เราจะกลัวและหนีโรคไม่ได้หรอกครับถ้าเมื่อไหร่เราหนีโรคแล้วเนี่ย ไม่มีใครจะช่วยประชาชนนะเพราะนั้นจงภูมิใจ ให้กำลังใจทั้งหมดนะครับ ทั้งคุณแพทย์คุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็คนไข้ด้วยนะครับว่า มันต้องถึงเวลาที่จะต้อง อดทนแล้วก็ก้าวไปด้วยกันนะครับ
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จำเอาไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จะไม่ทิ้งกัน จำไว้